เอียงก่อนนะ
ยอดฟักทองค่ะทุกคน
ยอดฟักทองนะครับผม
เก็บยอดฟักทองนะคะ ผักที่เราปลูก
แล้วก็บักเขีย
มะเขือ
แล้วก็เผาไปนำบ่เอาไปผัด
นะพี่น้อง
ไก่
มื้อนี้เมนูบ่าวเดวาสิผัดไก่ว่าซั่น นี่แหละค่ะพี่น้องชีวิต คนไกลบ้านเนาะค่ะ พอได้กินบ่ได้ซื้อเพิ่น ค่ะก็สิเฮ็ดประมาณนี้แหละพี่น้อง เก็บผักเก็บหยังกิน
เลิกงานมากกัน มีหน่วยหนึ่ง ไก่นี่หน่วยหนึ่ง อุ้ยสองหน่วย
ไหนอ๋อเมื่อเช้ายังไม่โตเลย อืมพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผมพบกับบ่าวเด้อีสานคนไกลบ้านครับกับสาวก้อยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิงผักสวนครัวนะครับผักไทยนะครับ ที่บ่าวเดกับสาวก้อย ปลูกไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับว่ามีอีหยังเนี่ยบ่าวเดปลูกไว้หลายอย่างพี่น้องหลายอย่างหลายแนวแต่ก็สิมาอัปเดตต้นกล้วยน้ำพี่น้องที่บ่าวเดลงคลิปไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไง เพิ่นตายหรือว่าเพิ่นเป็นยังไงเนาะครับผมไปมาไปเบิ่งกันเลย อันดับแรกมาเบิ่งบักอื้อพี่น้อง อันนี้เป็นบักอื้อบาวเดนะครับเฒ่าแก่ซื้อมาให้ปลูกนะครับ บ่แม่นบักอื้อไทยหรอกพี่น้องแต่ว่าเป็นบักอื้อเกาหลีนะครับผมหน่วยบักใหญ่พี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม อันนี้เฒ่าแก่ซื้อมาให้บาวเดปลูกนะครับบ่าวเดก็ปลูกไว้แถวนี่แหละครับ สองสามต้นนะครับแต่ว่าหน่วยใหญ่แห้งพี่น้อง ลูกบักใหญ่นะครับผม เห็นหน่วยเดียวพี่น้อง ตอนนี้กำลังเป็นดอกหลายครับผมแต่ว่าหน่วยใหญ่อ่ะมีหน่วยเดียว เพิ่นก็แตกไปทางพูนมานึ่งมาเนืดพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่พูน ทางพูนกับพี่นะครับผม เป็นมะอึเกาหลีนะครับผมฟักทองเกาหลีพี่น้อง เขาแค่ซื้อมาให้ปลูกนะครับ แล้วเขาก็สามารถเด็ดกินยอดเพิ่นได้ได้อพี่น้องนะ ยอดหลายๆพี่น้องถือฝนไหม ขึ้นฝนตก ฝนตกก็เลยถือฝนมันก็เลยยอด ยอดส่งงามจังหน่อย ไปพี่น้องครับไปเบิ้งทางดีกันต่อ มะอือเราแล้วก็เฮาก็มาเบิ่งบักอันนี้กัน อันนี้บักเขือพี่น้องบักเขือ มะเขือบาวเดนะครับปลูกไว้มีหลายต้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นมะระนะครับผม บาวเดเก็บหน่วยสุกเพิ่นมาแล้วเอาเม็ดเพิ่นมาเสียบ แตกมานึ่งมาเนิดพี่น้องเอ้ยเกิดเกือบสุเม็ดนะ เกิดดีครับเดี๋ยวบาวเดสิแยกแยกไปปลูกในเห่าน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากมีมะระแล้วนะครับก็สิมีอันนี้จะเป็นกะเพรานะครับผม กะเพราไทยเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเดปลูกไว้ นะครับหลายเติบพี่น้องหลายเติบ อันนี้บ่าวเดแยกมาจากทางพูนครับทางพูนก็มีกะเพรา มีแต่ใบใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ต้นงามๆหอม ดินเพิ่นดีครับผมปลูกยังก็ขึ้น แล้วก็มาอัปเดตต้นกล้วยพี่น้องเบิ่งครับผม อันนี้คือต้นกล้วยนะครับ ที่เอามาจากพี่หนานนะครับ ผมคนเหนือเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเดได้ตัด ต้นปลายเพิ่นออกครับผมเพราะว่า ยอดเพิ่นบ่แตกพี่น้องใบเพิ่นตายหมดบ่าวเดก็เลยตัดให้มันเหลือแต่ต่อเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยแตกขึ้นมาใหม่ สีใหญ่อยู่ดอก แต่คือสิบ่ได้กินหน่วยเนาะ เพราะว่าใบเพิ่น ยังน้อยอยู่พี่น้อง เดี๋ยวถ้าหน้าหนาวถ้าเพิ่นใหญ่บ่ทันบ่าวเดสิเอาไปไว้ในเฮานะครับ เอาใส่กระถางยกไปไว้ในเฮาเลย คิดว่าน่ะนะ ต้นกล้วยเฮาก็ใหญ่เด้อพี่น้องเด้ออัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับ อันนี้เป็นมะเขือขาว นี่หน่วยเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเอาหน่วยหน่วยให้พี่น้องเบิ่ง นี่มะเขือ โอ้ มะเขือไทยเฮาเด้อพี่น้องเด้อกะเพรานี่ครับกะเพราไทย มองนี่สิเป็นผักไทยหมดเลยครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเดกินให้พี่น้องเบิ่ง หืมกรอบ <laughs> หืม มีเยอะนะครับผม อืมนี่หน่วยหนึง อันนี้หัวก็ สีพี่หน่วยครับผม หน่วยมันก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง กรอบดีอยู่ครับ มะเขือไทยนะครับ บ่าวเดสั่งจากเพจนะครับผม เพจผักไทยเนาะพี่น้องมีขายในเกาหลีครับ อันนี้สะระแหน่ โอ้งาหักสงสัยถึงล่มเพื่อน
อือฮึ
สะระแหน่ไทยเลยครับผม ไปขอเพิ่นมาพี่น้องขอมาเลี้ยงหน่อยๆมาเสียบไว้แตกมานึงมานึง กินบ่ทันจนว่าแก่หมดแล้วครับพี่น้อง แต่ก็พอได้เด็ดใส่ลาบใส่ก้อย หอมดีดีพี่น้อง ของไทยเฮือนครับผม สะระแหน่ไทยนะครับอันนี้กะเพราที่บ่าวเดเอาไปแยกไว้พุ่นครับผม บ่าวเดว่านไว้มองนี้แล้วก็แยกไปปลูกพุ่น หลายพี่น้อง อันนี้มะเขือนะครับ
เขือเปราะลาย
มะเขือปอลายนะครับตัวนี้ หน่วยเขาเขียวนะพี่น้องเนาะแต่ว่าดอกมันสิเป็นสีม่วงครับผมปัดหน่วยเนี่ย กินได้แล้วครับพี่น้องกินได้แล้ว บ่าวเดเก็บสิได้เป็นกิโลแล้วต้นเนี่ย <laughs> ได้หลายสุดแล้วครับผม เนี่ยแมนหมดแล้วเนี่ยเนี่ย กำลังพอกินครับกำลังอ่อนพอดี แต่ปล่อยไว้โดนแก่ ถ้าต้องเฝ้ากินพี่น้อง นี่คือผักไทยบ่าวเดนะครับ ต้นมะเขือนี่หลายต้นเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสองสาม อันนี้ก็แมนนะครับอันนี้เป็นมะเขือขาว สี่ตั้งพี่กับมีเด้อพี่น้อง สี่ ห้า หก อันนี้สิเป็นตะไคร้ครับพี่น้องตะไคร้ตะไคร้บ่าวเดปลูกไว้ แต่กอดีดีโอ้งามแห้งตะไคร้นะ สุดยอดเลย นี่บ่าวเดปลูกไว้นะครับเริ่มแตกกอ บักย่างสวยบักย่างงามเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นแมงลักครับผม ใบแมงลักหรือผักอีตูผักอีตูลาวเนาะ หลายครับพี่น้องเสียพี่น้องว่าเบิ่งบ่าวเดปลูกไว้ หลายแห้ง กินบ่ทันพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับน่าจะเป็นสีขาวเพื่อน <coughs> นี่ครับมีหลายต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทางคุณก็มีต้นหนึ่งแปดนะครับผมเดี๋ยวหลังจาก มองนี้แล้วนะครับบ่าวเดชสิพาพี่พ่อน้องไปเบิ้ง มะเขือทางคุณก็มีด้วยครับ ทางนี้ก็สิเป็น มะเขือม่วงเนาะพี่น้องเนาะ มะเขือม่วงเกาหลีนะครับเขาแก่เอามาให้ปลูกคือเก่าพี่น้อง อันนี้หน่วยเพิ่น แต่บ่าวเดบ่มากินหน่วยใหญ่นะครับมากินซ้ำนี่ครับผมถ้าหน่วยใหญ่เพิ่นสิ เวาๆข้างในเนาะบ่ค่อยแซ่บครับถ้าหน่วยน้อยเพิ่นสิแข็งๆแต่ถ้าหน่วยใหญ่ข้างในสิเป็นนุ่มๆ บ่าวเดบ่มักมักกินหน่วยน้อยๆจังซี่ครับ แซ่บอยู่ มีหลายต้นครับสี่ต้นห้าต้น อันนั้นเป็นมะเขือไทยเฮือนครับต้นหนึ่ง บ่าวเดมาปลูกไว้หั่น อันนี้สิเป็นผักอิหยังก่อน
โหระพา
หัวละผ้าเนาะ หัวละผ้าบ่าวเดวาน มันนึงมาเนื้อแต่ขึ้นมาสั่น กินกับบ่ท่านพี่น้องเอ้ยจนว่าแก่หมด บ่าวเดดึงไปทิมหลายต้นแล้ว แล้วก็จะมีตะไคร้ตรงนี้ด้วยนะครับ บ่าวเดมาแซมไว้ครับผม บ่าวเดว่าเสียเพิ่นแตกได้หลายช่วงหน้าหนาวบ่าวเดก็สิถอนหากถอนโคนแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตไว้พี่น้อง แช่ฟิตไว้เอาไว้ทยอยเอามาใส่เนาะครับผม นี่ก็สิเป็น
อืม โหระพางามคักเนาะ
ผักไทยนะครับผมหัวละพา ดอกเพิ่นก็เริ่มแก่แล้วพี่น้องกินบ่ทันครับผมหัวละพา แล้วก็มีมะเขือไทยนะครับอันนี้ก็เป็นมะเขือม่วงนะครับผม เท่าแก่มาให้ปลูกเป็นของเกาหลีเนาะ เป็นมะเขือเกาหลีถ้าไปเบิ่งผักแป้นก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอามาเบิ่งผักแป้นของฟัง ผักแป้นนะครับผม โอ้หญ้าขึ้นหลายพอเห็นหลายมือแล้ว อันนี้เป็นผักแป้นพี่น้องเฒ่าแก่ปลูกไว้ เฒ่าแก่ปลูกไว้นะครับบอกแล้วบอกมาเก็บไปกินอยู่ ตัวนี้ก็สิเป็น ต้นง่าเนาะครับ ต้นง่ากินใบพี่น้องกินใบเพิ่นใบหอมหอมกินกับหมูหมูย่างแซ่บครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะครับ ถั่วเกาหลีพี่น้องถั่วเกาหลี บ่คือบ้านเฮาดอกเป็นแบบเม็ดแบบใหญ่ๆ คือบักแปบนี่เม็ดเพิ่นน่ะ
อืม
อืมเม็ดคล้ายๆบักแปบ
อืม
แต่ว่าสียาวกว่าบักแปบนะครับแต่ว่าก็กินได้คือกันครับเม็ดเพิ่นเอาไปต้มกินแซ่บเพื่อนแล้วมาเบิ่งทางนี่พี่น้องเฒ่าแก่อันนี้เป็นของเฒ่าแก่นะครับผม ผักทุกอย่างเราไม่ได้ซื้อนะครับผมพี่น้อง จะประหยัดไปหลายเติบ ตัวนี้ก็สิเป็นบักทั่วเนาะ บักทั่วคือวังหนึ่งครับ
นี่หน่วยอ้วนๆ
อืม คล้ายๆบักแตบนะครับหน่วยเพิ่นเนี่ย <laughs> เนาะ แม่นบ่คือทั่วผู้ไปซั่นเนาะ ตัวเม็ดเพิ่นก็กินได้นะ อืม หน่วยอ่อนๆเฮาก็กินได้หน่วยแก่ไปต้ม ต้มกินเม็ดเพิ่นแซ่บเพื่อนป๊าดบักเขือ
กินไม่ทัน
เขือหลายแห้งพี่น้องบักเขือม่วง กินบ่ทันเด้อครับผม
พอแล้ว
เขือม่วงเกาหลี อันนี้เป็นของเฒ่าแก่ปลูกไว้ครับ แล้วก็สิมีถั่วดินเด้อพี่น้องนะคือเอิ้นถั่วหยัง
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงเนาะ
หญ้าคุ้มเบิดแล้ว
หรือว่าถั่วดินนะครับผมหญ้าเต็มหมดแล้วพี่น้อง จักหน่อยบ่าวเดก็สิได้กู้แล้วแล้วก็ข้าวโพดนะครับ เฒ่าแก่เพิ่นเก็บแก่หมดแล้วครับ ข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดขาวข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวข้าวกำข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวกำอันนั้นก็สิเป็นมันแก้วครับพี่น้องตรงกลางนะครับ แต่ว่าหญ้าหลายหลายบ่าวเดบ่พาพี่พาน้องย่างเข้าไปนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นมะพริกนะครับ ผม เต็มเลยพี่น้องกินบ่ทัน บ่าวเดกินบ่ทัน หลายอย่างหลายแนว บรรยากาศ ของเฮาก็ แถวนี้ก็ดีพี่น้องเป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดแหละครับ บรรยากาศดีมาก นี่เป็นรถขนสตอดอันนี้ อันนี้ใบง่าของเฒ่าแก่อีกเฒ่าแก่หนึ่งอันนี้เป็นหน้าเฒ่าแก่อื่นนะครับเพิ่นมาปลูกง่าไว้ ง่าไว้พูนเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกหน้าเขียวชอุ่ม ภูเขากำลังเขียวพี่น้องเพราะเขาหนาหนาวเพิ่นก็สิเริ่มเป็นสีแดงเด้อพี่น้องต้นไม้เด้อ เป็นสีแดงมันก็ค่อยตายไปใบร่น ปรับตามสภาพเนาะอากาศเนาะพี่น้องเนาะเพราะหนาร้อนมันก็สิเขียวจังซี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเจ้านั้นสิค่อยแดง แล้วสิทายพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง ส่วนป่าเขาก็เขียว อันนี้มองเลียนว่าวบ่าวเดครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมา ไอ้เบิ่งผักสวนครัวนะครับ ของคนไทยในเกาหลีนะครับสาวก้อยบ่าวเดนะครับ ที่ปลูกไว้กินเองนะพี่น้อง เฮาก็ได้พอประหยัดเงินไปจัก เดือนละ สองสามพันไปเนาะพี่น้องสองสามพันวอนนะ <laughs> ก็ถือว่าประหยัดเงินไปหลายเติบเฮาบ่ต้องซื้อกินนะครับผม คลิปนี้นะครับ พี่น้องก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ อันนี้ก็คือชีวิต บ่าวเดสาวก้อยนะครับ แรงงานไทยในเกาหลีนะครับ มาอัปเดต ผักนะครับ แล้วก็กสิมีอัปเดตเกี่ยวกับงานกับหยังเนาะพี่น้อง การเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะครับ หลังเลิกงานมาเฮาก็มาเบิ่งผักเบิ่งหยังกัน คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องอีสานคนไกลบ้านเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเดนะครับ สาวก้อยนะครับผมคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ สู้ๆครับพี่น้อง